ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พบกับพี่บอสเช่นเคยนะครับผมวันนี้พี่บอสพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับไลฟ์สด ที อาร์ Car นะครับรถมือสองนะครับที่มีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับผมมีมีเรียกเรียกทุก segment เลยนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนนะ วันนี้พี่บอสนะครับผมก็อ่าอยู่กันที่โชว์รูมรถมือสอง ที อาร์ Car เสรีไทยนะครับเรามีถึง สอง สาขาด้วยกันนะ สาขาที่ หนึ่ง อยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็สาขาที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คือสาขาเสรีไทย สี่สิบหก ระหว่างซอย สี่สิบหก กับ สี่สิบแปด นะครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าเลย ติดถนนใหญ่เลยนะครับผมนะก็เรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะน้องนิชา และที่สำคัญนะ ตอนนี้เรามีรถใหม่ๆ ให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นรถ segment อ่าเป็นรถขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่จนถึงรถ
ครอบครัว
รถครอบครัวเลยนะครับผมอ่ะพี่ตีไลฟ์สดใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะแขกรับเชิญ แขกรับเชิญ โอเคพี่ตีวันนี้นะ เรามาพบกับอ่ารถนะครับผมรีโวนะ
ไฟแนนซ์จัดยากไหมคะพี่บอส
ไม่ยากเลยครับรีโวนะก็คือไฟแนนซ์นะครับตอนนี้นะ ง่ายมากวันเดียวรู้ผลนะครับผมตอนนี้ถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะ มีเอกสารครบรู้รู้ผลเลยอนุมัติภายในวันได้นะครับหรือถ้าใครใช้บัตรเครดิตอยู่ก็พี่บอสบอกเลยเดี๋ยวดูแลให้นะครับผม
ฟรีแลนซ์ล่ะคะพี่บอส
ฟรีแลนซ์ได้ก็คือออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับอยู่ที่เงื่อนไขเดี๋ยวพี่บอสแนะนำให้นะครับผมอ่ะวันนี้เรามาชมรถกันดีกว่า วันนี้เป็นรีโวสีขาวสวยมากๆ คันนี้เป็น Z Edition ด้วย
ว้าวหน้าสวยมากพี่พี่
สวยมาก พี่ตีเป็นไงบ้างรถคันนี้พี่ น่าใช้งานมาก ๆ ครับผม คันนี้เป็น Revo Z Edition นะครับ Smart Cab ปี ยี่สิบเอ็ด นะ
สวยมากเลย
โหสวยมาก ๆ เลย เพราะว่าจะบอกว่าเครื่อง สองจุดสี่ วี อ่ะเป็นอะไรที่ขับแล้วนุ่มนวลมากนะ แล้วพละกำลังเหลือ ๆ รถโตโยต้าเนี่ยเขาจะมีอ่าสไตล์คือในการขับขี่ของเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนวลนะ ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ารถมีขับแล้วขับขี่สบายจะไม่กระโชกอ่าเขาเรียกกระชากไปด้านหน้านะครับผมอ่ะ
อะไรล่ะพี่บอสเป็นยังไง
อะไหล่หาง่ายมาก แล้วก็รถบอกเลยว่าอะไหล่หาง่าย ดูแลรักดูแลรักษาง่าย และที่สำคัญรูปทรงสวยด้วยนะครับผมตอบโจทย์นะครับดูดูด้านหลังเราสวยงามมากไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับผมให้ดูความใสเนี่ยเป็นรถที่บอกเลยว่าใหม่มากๆไมล์น้อยด้วยไมล์หลักหมื่นนะแล้วที่สำคัญเนี่ยดูด้านท้ายถึงจะเป็นรถกระบะนะ
ว้าว
แต่ดูสภาพเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยน้องนิชา
โหสภาพใหม่สวยด้วยนะ
นะมาดูแม็ก liner กันดีกว่าแม็ก liner ด้านหลังนะ คือบอกเลยว่าใหม่สวยงามมากๆเลย เหมือนไม่ได้ขนอะไรมากนะครับผมรถก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรด้านหลังกระจกด้านหลังนะ ฟิล์มเฟิร์มนี้ก็คือสวยเลย เงางามนะครับผม
นี่ให้ดูว่ามันใหม่มาก
ใหม่มากไม่ค่อยได้บรรทุกของหรอกแต่อาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆบ้างตามรถมือสองนะครับผมอ่ะขออนุญาตมาดูหน้าเครื่องกันหน่อยดีกว่า เรามาดูหน้าเครื่องกันว่ารถรีโวสภาพเกรด A ของเราเป็นยังไงบ้างนิชาเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่า ขออนุญาตนะครับผมโอเคอ่ะเรามาดูเลยสิ่งแรกที่เรา
ดอกเบี้ยเป็นยังไงบ้างคะพี่บอส
ครับผมดอกเบี้ยนะครับของเรานะ พิเศษกว่าที่อื่น
อ่าใช่เลย
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเรามาคุยกันเดี๋ยวเราแนะนำให้นะครับ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า สองจุดสี่เก้า
ว้าว
นะครับผมอ่ะโอเค มาเรามาชมกันเลยด้านในนะครับผม
ใหม่มากพี่บอส
ใหม่มากๆนะครับ คันนี้นะแผ่นเพลทอยู่ครบนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับผม แล้วก็ตัวรถนะครับผมฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมนะครับผมนี่สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับผม
นี่ ใหม่มาก
ใหม่มากๆครับผม แล้วก็ห้องเครื่องเราสะอาดมากๆ นิชาลองดู detail รายละเอียดกันครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมตัวซีลต่างๆ หรือว่าจะเป็นตัวบล็อกน็อตนะครับ คือมีรอยมีรอยอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวสัญลักษณ์จากศูนย์อยู่
อ่าใช่
นะครับผมไม่มีการแกะไม่มีการถอดสวยงามมากครับผมรถมือสองสภาพเนี้ยถือว่า A แล้วล่ะนิชา
สภาพเอเลยพี่บอส
เรา และย้ำเลยนะว่ารถมือสองทางเราเนี่ยรถจากทางโชว์รูมเราเนี่ย มีผลตรวจรถโดนใจนะครับผมมากที่สุดในประเทศไทย
อ่า
นะครับ นั่นบ่งบอกได้เลยว่าเรามีแต่รถสวยรถดีเท่านั้นนะครับอ่ะขออนุญาตนะ ครับผมมา มาเรามาดูข้างในกันดีกว่านิชา โอ้โห คือรีโวเนี่ย
สบายนะ
พอเข้ามานะ feeling การนั่งเขาอะกว้าง กว้างสะดวกสบายและที่สำคัญนะครับผมภายในทำค่อนข้างสวยมากๆเลยมีจอแล้วนะตัวนี้ปียี่สิบเอ็ด
นี่เลย
นะครับโอ้
เชื่อมหน้าต่อเชื่อมหน้าจอได้เลยใช่ไหมพี่บอส
แอร์เย็นมากเลยอ่ะ นิชา
นี่พี่บอสแบบสตาร์ทเครื่องแล้วแบบ
แอร์ แอร์เย็นมากสตาร์ททีเดียวติดเลยชึ่งเลยนะครับ
ใช่
เสียงเครื่องแน่นนะครับ ไมล์สองหมื่นหก
ไม่สองหมื่นหก
ไมล์สองหมื่นหกใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็ดูวัสดุด้านในนะครับทำสวย แต่เราเน้นสภาพกันดีกว่า สภาพนี้ก็คือไม่มีรอยเลยนะ พวงมาลงพวงมาลัยไม่มีรอยเลย
ไม่มีเลยพี่บอส
แล้วก็แผงประตูนะครับผมตัวคอนโซลสวย ไม่มีรอยเลยคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยเป็นเบาะผ้านะครับผมเป็นเบาะผ้านะ คือบอกเลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็สะอาดมากๆ
ปรับสรีระ
ผิวหนังของเบาะเนี่ยก็คือยังใสกริ้งอยู่เลยนะ แน่นหนึบนะ หนาฟูๆเลยนะครับผมหน้าจงหน้าจอนี้คือใหม่มากๆ ไม่มีตำหนิเลยดีกว่าด้านในนะครับผมตัวผ้าสักหลาดที่อยู่บนหัวนะกำมะหยี่คือสะอาดกริบเลยนะครับผมแล้วก็ไฟนะใช้งานได้ครบนะครับผมอ่า นะพวงมาลัยสวยมากและที่สำคัญนี่
บอสด้านในกว้างมาก
นิชาดูตรงนี้เบาะด้านหลังคือยังไม่แกะเลย พี่บอสว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้เลยด้วยดีกว่าอ่ะแล้วที่สำคัญรุ่นนี้เป็นแคปเปิดได้เปิดใช้งานสะดวกมากเด็กเล็กอะไรนั่งสะดวกสบายมาก
โอ้พี่บอสใหม่แสดงว่าเขายังไม่เคยแกะ
ใช่
สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ จาก Facebook แล้วก็ YouTube นี่
อ๋อโอเค เป็นยังไงกันบ้างเป็นยังไงกันบ้าง
สวยมากเลย คันนี้ก็คือแบบมีลำโพงให้
ครับเป็นยังไงบ้างสวยนะ
เปิดเนี่ย พี่บอสสามร้อยหกอ่ะ
เป็นไงโอเค บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆขออนุญาตดับเครื่องหน่อยนะอึ๊บโอเค เป็นยังไงบ้างโอ้โห บอกเลยว่ารถกระบะน่าใช้มากนะกระบะรุ่นใหม่ๆเนี่ยออกแบบได้สวยมากๆแล้วที่สำคัญนะเราไม่ได้มีแค่รีโวเรามีหลายรุ่นนะครับผมแต่วันนี้คันนี้พิเศษตรงไหนปียี่สิบเอ็ดนะแล้วที่สำคัญนะราคาโปรโมชั่นนะครับ
ใช่ โปรโมชั่นให้เลยพี่บอสจัดให้
ไมล์สองหมื่นนะ โปรโมชั่น สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ว้าวประหยัดไปหลักแสนเลย
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครหาอยู่แคปเข้ามาได้เลยนะครับ ผ่อนสบายๆนะประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันเท่านั้น
มาเจ็ดพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน นะครับผมคันนี้นะครับสำหรับ Revo Z Edition ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมฝากไว้ด้วยนะ วันนี้เราพามาดูรถของเรานะ จริงๆเราอยากให้เห็นว่ารถเนี่ยคือไม่ใช่แค่คันนี้ แต่ทุกๆคันเนี่ยเรามีการดูแลรักษานะครับผมแล้วก็รถของเราสภาพเป็นยังไงทุกๆคันของเรานะคือได้ดูแลรักษาที่ดีนะครับผมเราได้รถเกรด A มาให้เพื่อนๆได้เลือกชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากขอบคุณนะครับทีมจัดหารถมาให้เราด้วยนะครับผมครับผมก็โชว์รูมของเรานะเปิดทุกวันเลยนะครับผมตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะขัตฤกษ์ก็ไม่หยุดครับผมลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะ สามารถโอนจองมาได้มีวิดีโอคอลดูรถนะครับผมหรือถ้าอยู่ใกล้ๆเชิญเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยจบแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญนะเรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะไม่ว่าจะเป็นนิสสันฟอร์ดอ่าโตโยต้านะครับผมมาสด้านะครับผมหรือว่าจะเป็น
ใช่ เบนซ์ก็มีนะพี่บอส
เบนซ์ก็มีนะยนต์ยุโรป เอ็ม จี ก็มี
พี่พี่บอสเพิ่งปล่อยเบนซ์ไปเมื่อวาน
เบนซ์ ใช่เพิ่งปล่อย จี แอล ซี ไป
ว้าว
นะสวยงามมากๆ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผมก็เราจะมีไลฟ์สดกันทุกวันนะครับผมมีตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นนะครับผมนะก็จะมีพี่ๆบริการแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับปกติจะเห็นน้องนุกเนาะโอเค ก็วันนี้พี่บอสกับน้องนิชาขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาพบกันใหม่นะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปวิดีโอดีๆแนะนำรถทั้งบรรยากาศภายในโชว์รูมนะครับรวมถึงรถที่เรามีและก็รถที่เรามาไลฟ์สดช่วงกลางวันด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกับ Toyota Revo ปี สองพันยี่สิบเอ็ด Z Edition Smart Cab นะครับราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
ว้าวไม่น้อยด้วย
ครับผมครับแล้ววันนี้พี่บอสกับน้องนิชาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเราพบกันใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ